ดังแล้วแยกวง นักร้องดังถูกลือว่าโดนซื้อตัว แต่ความจริงคือ เพลงที่ดังมากเพลงหนึ่ง เพราะมีเนื้อร้องโดดเด่นสะใจ แถมได้ดนตรีติดหูชวนฟัง ก็คือเพลง แสบหัวใจ แต่งคำร้องทำนองโดย ครูกานท์ การุณวงศ์ ขับร้องโดย พรชัย สร้อยเพชร
แสบเข้าไปถึงทรวง เมื่อเห็นน้องควงคนอื่น แสนระทมคมคืน นอนกลางคืนน้ำไหลออกตา
อย่างไรก็ตามกว่าพรชัยสร้อยเพชรจะโด่งดังแจ้งเกิดเต็มตัวกับเพลงแสบหัวใจนี้ ชีวิตของเขาก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย แถมพอมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาจู่ๆเขาก็ออกจากวงที่สังกัดอยู่ แล้วไปร่วมหัวจมท้ายกับอีกวงหนึ่ง พร้อมกันนั้นก็ชวนนักร้องในวงอีกคนหนึ่ง ซึ่งกำลังดังอยู่ตามไปด้วย คือดำแดนสุพรรณนั่นเอง ช่วงนั้นจึงมีการลือว่าเขาถูกซื้อตัว แต่เมื่อเวลาผ่านไป พรชัยสร้อยเพชรได้เผยถึงประเด็นนี้ พร้อมตั้งให้ข้อมูลประวัติเส้นทางชีวิตผ่านคอลัมน์ของครูสุรินทร์ภาคสิริในนิตยสารโลกดารา ฉบับเดือนกันยายน ปี 2514 ดังต่อไปนี้ พรชัยสร้อยเพชรมีชื่อจริงว่าจำรัสสร้อยเพชร เกิดเมื่อปี 2491 ที่บ้านดอนไฟไหม้ ตำบลบ้านดอน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นบุตรคนที่2ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด 9 คนของคุณพ่อเผินและคุณแม่แท้สร้อยเพชร ซึ่งประกอบอาชีพทำนาเด็กชายจำรัสสร้อยเพชรเรียนจบแค่ชั้นป.4 ก็ต้องลาออกมาอยู่บ้านทำนาจำรัสสร้อยเพชรชอบชีวิตด้านศิลปินอย่างฝังจิตฝังใจมาตั้งแต่วัยเด็กในแถบตำบลอู่ทองนั้นเดิมทีชาวบ้านส่วนมากเป็นชาวลาวโซ่งเวลามีการมีงานมีการฉลองที่ไหนก็มักจะมีหมอลำมาเล่นประจำเมื่อพบเห็นบ่อยๆเข้าจำรัสสร้อยเพชรเลยเกิดมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงกับเขาดูบ้างอีกใจหนึ่งก็อยากจะเป็นนักร้องแต่ดูเหมือนว่าโอกาสจะเป็นนักร้องนั้นช่างห่างไกลจากความหวังเหลือเกินในตอนนั้นเขาจึงได้แต่เก็บความฝันไว้ในใจคนเดียวแต่ยามมีโอกาสเขาก็จะแอบไปร้องเพลงโชว์ตามงานวัดบ่อยๆเข้าก็ชักติดใจที่ไหนมีประกวดร้องเพลงเขาก็จะลองไปสมัครร้องประกวดกับเขาด้วยมีตกรอบบ้างเข้ารอบบ้างแต่เขาก็ไม่ลดละความพยายามจนกระทั่งวันหนึ่งเขาคว้าชัยชนะเอาถ้วยรางวัลมาอวดพ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้ชาวบ้านแถบนั้นต่างก็ชมเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้รัดนี่มันร้องเพลงเสียงเหมือนชัยชนะนะในที่นี้ชาวบ้านคงหมายถึงชัยชนะบุญโชตินะครับนอกจากร้องเพลงได้แจ่มแล้วเด็กชายจำรัสสมัยนั้นยังเก่งในทางลำแบบอีสานอีกด้วยเพราะตอนที่อยู่บ้านยามว่างจากทำนาเขาก็จะดอดไปหัดกลอนลำกับหมอลำรุ่นพี่แถวแถวข้างบ้านอยู่เสมอจนจำกลอนลำได้คล่องจนกระทั่งเขาโตเป็นหนุ่มวัยคะนองเห็นคณะหมอลำสากลจากเพชรบุรีเข้ามาแสดงแถวแถวบ้านก็ลองไปสมัครเป็นหมอลำกับสมัยอ่อนวงหมอแคนที่มีชื่อในขณะนั้นและยังเป็นหัวหน้าวงดนตรีลูกทุ่งแคนประยุกต์ในเวลาต่อมา เพียงแต่ดูหน่วยก้านเท่านั้น สมัยอ่อนวงก็ตกลงรับเขาเข้าร่วมคณะหมอลำสากลด้วย จากจุดนั้นจำรัส สร้อยเพชรจึงได้ใช้ชีวิตคลุกคลีเร่ร่อนไปตามจังหวัดต่างๆกับคณะหมอลำนี้อยู่หลายปีพร้อมกันนั้นเขาก็ฝึกเป่าแคนไปด้วยเพราะคณะหมอลำสากลในยุคนั้นมีการแสดงรวมกันหลายอย่างทั้งหมอลำคู่ร้องเพลงและเล่นดนตรีแบบไทยเดิมโดยใช้แคนกับเครื่องดนตรีไทยเดิมเป็นเครื่องบรรเลงจำรัส สร้อยเพชรจึงต้องรับหน้าที่ทั้งเป็นหมอลำนักร้องคนเป่าแคนไปด้วยจนกระทั่งมาถึงยุควงการเพลงลูกทุ่งเริ่มตื่นตัวคณะหมอลำสากลที่เขาสังกัดอยู่ก็เริ่มปรับปรุงและประยุกต์วงให้กลายเป็นวงดนตรีแบบแคนประยุกต์และตั้งชื่อวงดนตรีว่าสมัยศิลปินเมื่อปรับปรุงวงใหม่ก็เริ่มมีการรับนักร้องใหม่ๆเข้ามาเพิ่มอีกหลายคนด้วยเหตุที่จำรัส สร้อยเพชรเป็นคนเก่าคนแก่ของวงและเจนเวทีมาก่อนเขาจึงได้รับหน้าที่เป็นโฆษกหน้าเวทีอีกตำแหน่งหนึ่งชีวิตที่เคยคลุกคลีอยู่กับหน้าเวทีมาก่อนทำให้เขามีความสามารถรอบตัวยิ่งขึ้นหลังจากที่วงดนตรีแคนประยุกต์ได้ก่อตัวขึ้นไม่นานเขาก็มีโอกาสได้ร้องบันทึกแผ่นเสียงเป็นเพลงแรกชื่อเพลงรักนี้พี่คอยเป็นเพลงแนวแหล่โดยใช้ชื่อนักร้องว่าพรชัย สร้อยเพชร
ไม่รักก็สงสารจะทรมานทำไมใหญ่มากรีดหัวใจให้พี่ตายลืมตาพี่รักความซื่อพี่ถือความสัตย์รอวันที่น้องผลัด มาหลายเวลารอจน คนเขานินทานะพอเห็นพี่ว่าโง่กว่าวัวควาย
หลังจากนั้นวงดนตรีสมัยศิลปินซึ่งเป็นวงดนตรีแคนประยุกต์ก็ได้ย้ายเข้ามาตั้งสำนักงานที่กรุงเทพพรชัย สร้อยเพชรก็ได้ร้องบันทึกเสียงใหม่อีกเพลงชื่อเพลงว่าพายเรือเกี้ยวสาวและเพลงนี้เองที่ทำให้แฟนเพลงเริ่มรู้จักชื่อของเขาขึ้นมาบ้างแต่โชคยังไม่เข้าข้างเท่าไหร่แทนที่เขาจะมีเพลงใหม่ตามออกมาอีกชื่อของเขากลับเงียบหายไประยะนั้นเป็นช่วงที่วงดนตรีสมัยศิลปินของสมัยอ่อนวงเริ่มมีชื่อเสียงและมีนักร้องรุ่นน้องคนใหม่ๆเพิ่มเข้ามาหลายคนพรชัย สร้อยเพชรจึงหลีกทางให้น้องๆโดยหันไปมุ่งเป็นโฆษกประกาศเพลงและเล่นตลกหน้าเวทีเป็นส่วนมากประกอบกับวงดนตรีมีงานแสดงแทบทุกวันแทบไม่มีเวลาพักผ่อนพรชัย สร้อยเพชรปล่อยให้ซุ้มเสียงของตัวเองเสียไปกับการพูดการร้องและเล่นตลกต่างๆอยู่หน้าเวทีเป็นเวลานานจนกระทั่งเขาได้ร้องบันทึกเสียงอีกเพลงคือเพลงแสบหัวใจซึ่งแต่งคำร้องทำนองโดยครูกานท์ การุณวงศ์โชคดีจึงเริ่มเป็นของเขาเพราะเพลงนี้ดังสุดยอดและฮิตไปทั่วทุกวงการ
แสบเข้าไปถึงทรวงเมื่อเห็นน้องควงคนอื่นหนึ่งไม่พอเอาสองสองไพอง3 4 5
พรชัย สร้อยเพชรกลายเป็นดาราเด่นของวงอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะไปทางไหนแฟนๆเพลงก็ให้การต้อนรับอย่างคับคั่งเจ้าของบาร์ต่างๆและผู้อำนวยการสร้างหนังต่างต้องการตัวเขาแต่เขาก็พลาดโอกาสทองนั้นไปสิ้นด้วยเหตุผลบางอย่างขณะที่เพลงแสบหัวใจของเขากำลังดังอยู่นั้นเขาก็ต้องออกจากวงดนตรีสมัยอ่อนวงและไปเข้าสังกัดวงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญซึ่งยามนั้นควบคุมวงโดยสีนวลสมบัติเจริญเพราะสุรพลสมบัติเจริญโดนสังหารเสียชีวิตเพื่อนฝูงและคนในวงการต่างก็ฉงนสนเท่ในการตัดสินใจของเขาไปตามๆกันส่วนมากก็ลือกันว่าเขาถูกสีนวลสมบัติเจริญทุ่มเงินซื้อตัวไปต่อเรื่องนี้หลังเวลาผ่านไปนานแล้วเขาตอบยิ้มๆว่าผมไม่ได้ถูกสีนวลซื้อตัวไปหรอกครับผมสมัครใจไปเองอยู่กับวงสมัยศิลปินก็ดีครับแต่ผมก็อยากก้าวหน้าบ้างและตอนที่ผมออกมาก็มีเพื่อนหัวอกเดียวกันซึ่งกำลังดังเหมือนกันคือดำแดนสุพรรณออกมาด้วยขณะที่เขาเป็นนักร้องในสังกัดของวงดนตรีสีนวลสมบัติเจริญนั้นเขาได้ค่าตัวสูงกว่านักร้องคนอื่นๆในวงเดียวกันเพราะตอนนั้นเขากำลังเป็นตัวเงินตัวทองทีเดียวและเขาก็ได้เข้าร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องเรือมนุษย์เป็นเรื่องแรกและได้ร้องเพลงใหม่อีกเพลงคือเพลงหัวใจขาดซึ่งเป็นเพลงในภาพยนตร์พรชัย สร้อยเพชรอยู่กับวงสีนวลได้1 ปีเต็มๆตอนนั้นสีนวลคิดหันมาทำห้องอาหารและก็ยุบวงดนตรีเขาลังเลใจอยู่พักหนึ่งว่าจะทำยังไงต่อใจหนึ่งก็อยากสู้ต่อแต่อีกใจหนึ่งก็เริ่มจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตศิลปินเสียแล้วแต่ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจรวบรวมสมัครพรรคพวกที่เคยร่วมงานมาด้วยกันตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองขึ้นเริ่มฟอร์มวงใหม่และรับงานแสดงอยู่พักหนึ่งซึ่งระยะนี้เองที่ทำให้เขาเริ่มรู้สึกได้ว่าการเป็นหัวหน้าวงดนตรีนั้นมันยากเย็นไม่น้อยทีเดียวพรชัย สร้อยเพชรนำวงดนตรีตระเวนแสดงเพียงแค่แถวภาคกลางและชานเมืองแฟนเพลงก็ให้การต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นแต่เขาตั้งวงอยู่ได้ประมาณ 3-4 เดือนก็ต้องพักวงไปชั่วคราวเพราะย่างเข้าหน้าฝนงานแสดงของวงก็มีน้อยประกอบกับเขาไม่ชอบที่จะพาวงเดินสายไปต่างจังหวัดไกลๆอย่างไรก็ดีเขาไม่ยอมหยุดนิ่งเมื่อยุบวงใหญ่เขาก็นำวงดนตรีซึ่งเหลือเป็นเพียงวงเล็กๆเข้าไปบรรเลงในห้องอาหารต่อจากนั้นเขาก็มีโอกาสได้ไปร้องเพลงอยู่กับภัตตาคารโป่งขามช่วงนี้เขามีเพลงใหม่ที่ร้องบันทึกเสียงเช่นเพลงบึงแก่นนครน้ำไหลใจหญิงไม่อยากเสี่ยงเป็นต้นหลังจากร้องเพลงอยู่กับภัตตาคารโป่งขามได้ประมาณปีเศษเขาก็พบกับหวานใจในชีวิตของเขานั่นก็คือคุณรัชนีเวชพันธ์หรือตุ๋ยซึ่งเป็นแคชเชียร์ประจำอยู่ที่ภัตตาคารนั่นเองซึ่งต่อมาหลังจากความรักสุขงอมทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตร่วมกันต่อมาภัตตาคารโป่งขามมีอันต้องแยกย้ายพรชัย สร้อยเพชรก็ได้เข้าร่วมงานกับอมรฤทธิ์อภิรักษ์และบานเย็นรากแก่นซึ่งบริหารงานโดยเทพบุตรสติรอดชมพูจากนั้นพรชัย สร้อยเพชรก็ไปร้องเพลงกับวงดนตรีต่างๆตามวาระแล้วหันมารับเชิญตามงานจ้างทั่วไปโดยไม่สังกัดวงดนตรีใดๆโชคร้ายก็คือเมื่อเขาใช้ชีวิตผ่านวัย30 ปีเศษยังไม่แตะหลักสี่พรชัย สร้อยเพชรก็ล้มป่วยลงด้วยโรคมะเร็งตับหลังจากรักษาอยู่ระยะหนึ่งเขาก็เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม ปี 2528 เขาจากไปในวัยเพียง 37 ปีเท่านั้นเองอย่างไรก็ตามตำนานต้นฉบับเพลงแสบหัวใจพรชัย สร้อยเพชรจะยังดังคู่วงการเพลงลูกทุ่งสืบไป
แสบเข้าไปถึงทรวงเมื่อเห็นน้องควง คนอื่น แสนระทมคมคืน นอนกลางคืนน้ำไหลออกตา ใจ น้องที่ใจจึงเปิดให้ใคร มาแย่งกันครองหนึ่งไม่พอเอาสองสองไม่พอเอาสามสี่ห้า โอ้แม่ดอกฉัดเขา น้องจะเอาคนไหนบอกมา อย่ามาทำเตะท่า ใช้มายาจับปลาทั้งคลอง
Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากคอลัมน์ของครูสุรินทร์ภาคสิริในนิตยสารโลกดารา ขอบคุณข้อมูลจากนิตยสารอนุทินคู่ชีวิต ดารานักร้อง ฉบับเดือนมกราคม ปี 2519 ขอบคุณภาพและเพลงประกอบที่มีผู้ลงไว้ ขอบคุณมากครับ